ครับท่านต่อไปท่านอภินันท์เผือกผ่องครับเชิญครับ
ครับขอกราบขอบคุณท่านประธานครับ ท่านประธานที่เคารพครับ กับผม นายอภินันท์ เผือกผ่อง สมาชิกสภาสมาชิกวุฒิสภาจากจังหวัดนครศรีธรรมราชกลุ่มที่หนึ่งการบริหารราชการแผ่นดินและความมั่นคง ก่อนอื่นต้องขอชื่นชมนะครับทางคณะกรรมาธิการเศรษฐกิจการเงินการคลังครับที่ได้หยิบยก เรื่องหนี้ครัวเรือนขึ้นมาพูดในวันนี้นะครับ ในชนบทนะครับหรือสังคมส่วนใหญ่เนี่ยตอนนี้เรื่องหนี้ครัวเรือนเนี่ยถือว่าเป็นปัญหาใหญ่ปัญหาหลักและก็ปัญหาสำคัญของประเทศ เหมือนที่เพื่อนสมาชิกได้นำเรียนต่อที่ประชุมแล้วนะครับแล้วก็ถ้าเราไม่แก้ไข นะครับก็แน่นอนครับว่าในอนาคตเนี่ยนะครับสังคมเราก็จะอยู่ไม่ได้ อยากจะกราบเรียนว่าจากข้อมูลนะครับเมื่อกี้ผมขยายต่อจากที่ทางท่านกรรมาธิการได้รายงานต่อที่ประชุมนะครับว่า แปดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี นะครับซึ่งถ้าคิดเป็นจำนวนครัวเรือนนะครับผมลองมาดูข้อมูลแล้วเนี่ยตอนนี้ในประเทศไทยเรามีครัวเรือนทั้งหมดเนี่ย ยี่สิบแปด ล้านครัวเรือนครับก็หมายถึงว่า ยี่สิบ ล้านครัวเรือนเนี่ย มีปัญหาหนี้ครัวเรือน ซึ่งหนี้ครัวเรือนนั้นนะครับถ้าดูแล้วอาจจะเป็นเรื่องของปัญหาปลายเหตุ แต่ปัญหาต้นเหตุของหนี้ครัวเรือนเนี่ย นะครับก็คือเรื่องของความยากจนนั่นเอง นะครับซึ่งถ้าพูดถึงเรื่องความยากจนถ้าพูดกว้างๆเนี่ยนะครับพอดีผมก็ไม่ใช่นักวิชาการแต่ว่าจากประสบการณ์ของชีวิต ที่อยู่ในชนบทมากว่าสามสิบปีได้ทำงานเรื่องนี้เนี่ย นะครับผมว่าความยากจนเนี่ยสาเหตุหลักๆมันมีสองเรื่องนะครับ เรื่องแรกก็คือมีรายได้ไม่เพียงพอนะครับเรื่องที่สองก็คือพฤติกรรมการใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสมนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความยากจนเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่มองแค่รายได้อย่างเดียวนะครับคนจนเนี่ยถ้านิยามคนจนเนี่ยคนจนก็คือคนที่มี รายได้มากกว่ารายจ่ายนะครับเพราะฉะนั้นถ้ามีรายได้เท่าไหร่ก็แล้วแต่แต่ถ้ามีรายจ่ายมากกว่าเนี่ยก็ถือว่ามีความยากจนและก็เป็นสาเหตุของหนี้ครัวเรือน ทีนี้มาดูเรื่องของแนวทางการแก้ไขเนี่ย นะครับจากชีวิตประสบการณ์ในชนบทเนี่ย ผมฟันธงเลยนะครับว่าการแก้ไขหนี้ครัวเรือนที่จะเกิดผลอย่างยั่งยืนเนี่ยก็คือจะต้องโน้มนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาปฏิบัติอย่างจริงจังทุกครัวเรือน นะครับ ทำไมถึงพูดเช่นนั้นนะครับอย่างที่ผมกล่าวแล้วนะครับความยากจนเนี่ยเกิดจากฝั่งรายได้และฝั่งรายจ่ายเพราะฉะนั้นสิ่งแรกที่ครัวเรือนต้องทำเนี่ยนะครับก็ต้องทำบัญชีครัวเรือน ซึ่งจริงๆแล้วตอนนี้ก็มีส่วนราชการก็คือกรมพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเนี่ยนะครับลงไปทำเรื่องนี้เบื้องต้นแล้วนะครับแต่ก็ยังยังทำไม่ค่อยจริงจังมากนักแต่ถ้าทุกครัวเรือนเนี่ยนะครับ ได้ทำบัญชีครัวเรือนทุกครัวเรือนเนี่ยอย่างน้อยก็จะได้รู้สถานภาพของตัวเองนะครับว่าตัวเองจนหรือรวยเพราะหลายคนนะครับบางที ยังไม่แน่ใจว่าตัวเองจนหรือรวยนะครับหลายคนจน แต่ไม่เชื่อว่าตัวเองจน เพราะว่าเวลาจะใช้จ่ายเงินก็มีแหล่งเงินเยอะแยะเลยให้เข้าถึงได้ง่ายนะครับผมพูดอย่างกรณีของหนี้นอกระบบเนี่ยนะครับถ้าท่านขับรถไปเนี่ยบางทีตามเสาไฟฟ้า ยังมีหมายเลขโทรศัพท์ให้โทรเลยนะครับ หรือแม้แต่เข้าไปในมือถือเนี่ยก็ยังมีให้กู้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในเมื่อ การเข้าถึงตรงนี้มันให้เนี่ยนะครับมันก็นำมาสู่เรื่องของความยากจนทีนี้ผมจะพูดแต่ละฝั่งนะครับฝั่งรายได้ครับ เราจะเห็นว่าตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงเนี่ย ในเรื่องของรายได้เนี่ย นะครับไม่ว่าจะทำการเกษตรหรือไม่ใช่การเกษตรเนี่ยจะต้องทำในลักษณะของหลากหลาย ในเรื่องของการเกษตรเนี่ยนะครับเราพูดกันมาตลอดนะครับว่าสาเหตุ ของความยากจนเนี่ยหรือขายผลผลิตไม่ได้ราคาเนี่ยนะครับสาเหตุหลักก็คือว่าเราทำ พืชเชิงเดี่ยวนะครับปลูกพืชเชิงเดี่ยวปลูกมังคุดอย่างเดียวปลูกยางอย่างเดียวปลูกลำไยอย่างเดียวนะครับแต่เราไม่ปลูกพืชอื่นที่หลากหลายแต่ถ้าเป็นแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงเนี่ยหมายถึงว่าเราต้องปลูกพืชที่หลากหลายนะครับปลูกพืชแบบห้าชั้นตั้งใต้ดินบนดินเรี่ยดินนะครับอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับปลูกป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่างนะครับแล้วเมื่อปลูกหลากหลายครับสิ่งที่ตามมาก็คือมีรายได้เราจะเห็นว่าคนเหล่านี้เนี่ยนะครับจะมีรายได้เป็นรายวันรายสัปดาห์รายเดือนรายปีนะครับแทนที่จะรอปีหนึ่งนะครับมีรายได้ครั้งเดียวเลยต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับอันนี้ผมยกตัวอย่างในส่วนของภาคเกษตรนอกจากนั้นแล้วพืชผลนะครับที่เราควรนำมาปลูกเนี่ยก็มีพืชใหม่ๆเยอะแยะหลากหลายเลยที่จะปลูกได้นอกจากนั้นแล้วนอกจากทำการเกษตรแล้วนะครับมีเวลาว่างเนี่ยก็สามารถที่จะทำอาชีพอื่นนอกภาคเกษตรนะครับซึ่งเดี๋ยวนี้ก็ทำไม่ยากครับอยากจะรู้เรื่องอาชีพอะไรเนี่ยนะครับก็สามารถเข้าไปดูใน Google ได้มีวิธีการมีอะไรต่างๆที่ทำได้ผมชื่นชมเพื่อนสมาชิกสวของเราท่านหนึ่งนะครับ ท่านรมสิทธิ์วิริยาสันเนี่ย บางวันเนี่ยผมเข้าไปดูนะท่านทำถั่วหอกรับประทานเองเนี่ยเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นหลายสิ่งหลายอย่างในเรื่องของอาชีพเนี่ยสรุปก็คือจะต้องทำให้หลากหลายในส่วนที่สองฝั่งรายจ่ายครับเมื่อมีรายได้แล้วเรื่องรายจ่ายก็เป็นสิ่งที่สำคัญครับผมยกผมยกข้อมูลพื้นฐานจากจปทเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าข้อมูลความจำเป็นพื้นฐานหรือจปทซึ่งเป็นข้อมูลพื้นฐานของประเทศไทยเนี่ยพอมาดูค่าใช้จ่ายผมยกตัวอย่างบางเรื่องเนี่ยอย่างกรณีอาหารสามมื้อเนี่ยนะครับ ประมาณห้าร้อยกว่าบาทต่อวันต่อครอบครัวนะครับ แต่ถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยผมเป็นเด็กบ้านนอกนะครับสมัยก่อนผมเกิดในชนบทพ่อแม่ผมทำเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่า รายจ่ายเรื่องอาหารสามมื้อนี่แทบไม่ต้องจ่ายเลยนะครับผมจะกินไก่ผมก็แกงไก่ที่ผมเลี้ยงเองผมจะกินไข่ไก่ผมก็บิ๊กไก่ที่ผมเลี้ยงแล้วกินไข่นะครับผมจะกินปลาผมก็เลี้ยงปลากินเองผมจะกินพืชผักผมก็ทำกินเองหมดเพราะนั้นเราจะเห็นว่าครัวเรือนนี่แทบไม่ต้องซื้ออะไรเลยนอกจากบางอย่างที่มันผลิตยากนะครับเช่นเกลือเช่นกะปิเช่นน้ำปลานี่อาจจะต้องซื้อแต่อย่างอื่นที่เป็นปัจจัยพื้นฐานในการประกอบอาหารนี่ไม่ต้องซื้อเลยนะครับ ต่อมานะครับนอกจากว่า ควังรายได้แล้วควังรายจ่ายก็สำคัญเดี๋ยวนี้พฤติกรรมการใช้จ่ายที่ไม่เหมาะสมเนี่ย นะครับเรื่องแรกเลยครับที่อยากจะยกตัวอย่างเรื่องอบายมุขครับ ถ้าท่านลงไปดูเนี่ยทุกครัวเรือนเนี่ยผมว่าเกี่ยวข้องกับอบายมุขทั้งหมดอ่ะ อย่างน้อยที่สุดก็คือซื้อหวยนะครับซื้อหวยนะครับรองลงมาก็มีตั้งแต่ดื่มเหล้านะครับสูบบุหรี่นะครับแล้วที่สำคัญตอนนี้เนี่ยนะครับเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับโทรศัพท์มือถือหลายคนนี่ก็ใช้เยอะเลยเพราะนั้นสิ่งเหล่านี้นะครับเป็นพฤติกรรมที่เราต้องใช้จ่ายเงินทั้งสิ้นแล้วในชนบทเนี่ยนะครับบางทีเนี่ยนอกจากสิ่งเหล่านี้แล้วก็เรื่องของหน้าตาครับก็เป็นสิ่งสำคัญครับบางทีเวลาจะจัดงานจัดการอะไรต่างๆก็บางทีจัดกันใหญ่โตเลยนะครับต้องไปกู้ยืมสินมาอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะครับนะครับนอกจากนั้นก็มีพฤติกรรมอื่นๆอีกหลายอย่างนะครับโดยเฉพาะสิ่งฟุ่มเฟือยต่างๆไม่ว่าจะรถราม้าช้างอะไรต่างๆนะครับก็ซื้อกันเยอะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมเลยสรุปว่าในฝั่งรายได้ก็ต้องมาดูกันอย่างจริงจังนะครับต้องมีรายได้ที่หลากหลายต้องมีการนำพื้นที่มาใช้ประโยชน์ทุกตารางเมตรให้เกิดประโยชน์สูงสุดตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงในขณะเดียวกันในด้านรายจ่ายก็ต้องมีความพอประมาณครับต้องรู้ฐานะตัวเองต้องใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นและเหมาะสมเท่านั้นต้องมีเหตุต้องมีผลในการใช้จ่ายอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายฟันธงนะครับว่าการแก้ปัญหาหนี้สินครัวเรือนที่จะยั่งยืนจะต้องนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจแบบพอเพียงมาใช้อย่างจริงจังทุกครัวเรือนเท่านั้นขอกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณมากครับ